เด็ดหนึ่งดอกครับเมื่อกี้ เอาติดใบเอาเข้าไปเอา เอาเด็ดแล้วติดเด็ดแล้วครับท่านผู้ชมเด็ดแล้วจ้าเด็ดแล้วจ้า เออมันเป็นที่เดทอะประเด็น เออเว้ย เอางี้พี่ถอดเดทออกเลย โอเคไหม
Grant me your serenity.
อ่ะ ลงทุน นี่ยอมเสียปาร์ตเลยอ่ะถอดเดทออก ลงทุนสปอร์ตเหลือเกิน มันไม่ใช่ธรรมดานะมันเดทแล้วก็ใส่เลือดด้วย อันนี้เพิ่มเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือด เลือดอีวานน่าจะมีสักประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้า ตัวเนี้ยอีวานอะถ้าเกิดเข้าเกมแล้วอะเพราะว่าผมใส่ประดับเลือดด้วยนะประดับเลือดอีกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เลือดจริงๆน่าจะมีประมาณ หมื่นห้าพัน มาลงทุน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถอดถอด หวัดดีครับหวัดดีน้องยอนฮูนะครับหวัดดี ประดับอะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้เตยใส่ประดับอะไรนะ ติดใบใช่ไหม ถูกปะ เตยใส่ประดับติดใบใช่ไหม ผมก็มีแต่ใบดีกว่า แต่ว่ามีใบห้าดาวอ่ะเอาห้าดาวก็พอ มา ติดป้ายติดป้ายโอเคห้าดาวก็พอ ดีบิดเบรกไปถึงไหนแล้ววะถึงนี่อยู่ อ่ะมา โหลดโทปัส stream นี้หมดโทปัสไปยี่สิบเมตรเนี่ย มา พี่ครับตีคนอื่นไปก่อนรอประมาณครึ่งชั่วโมงอะ ครับ
Grant me your serenity and strength.
อะไรวะ รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตรงรูปหัวหน้าถึงจะเปลี่ยน อ๋อเหรอใบใบ ไอ้เตยเตยเตยเอาคารินมายืนหลังอีกตัวดิ เอาคารินมายืนหลัง เราจะเอามันมาคู่กันมาเตยเอาคารินมาดิ เตยเอาคารินมาใส่นะอีวานยืนหน้าแล้วก็คารินยืนหลัง สวัสดีจ้ะไอเชนรายงานตัวดวงกันสักตาใหม่ว่าไง สวัสดีไอเชน มาช้าจังเลย นะครับ เมื่อกี้น้องอุยมาเล่นน่ะ อ่าพี่จำชื่อละน้องอุยใช่ไหมไลอ้อนมาตอนไหนอ่ะ โอ้ยอยู่นี่ไม่ทราบเหมือนกันครับเนาะ เอาติดใบโอ้โหขี้โกงใส่ประดับได้หกดาวอ้างได้อ้างได้ <laughs> เอาวิมา เอาวิเอาเราติดใบครับ อือหือ อือหือเอาเว้ยมา สู้ครับ อือหือตีไปตีกลับ turn เจ็ดดู ดูเลข turn ข้างบนนะครับ turn เจ็ด เจ็ด turn แล้วประเด็นอือหือ คารินสิเดี๋ยวมันโดน stun อืมนะอืม ยังไง ยังไงเดี๋ยวตีไปรู้สึกเหมือนเลือดผมจะลดหน่อยเนี่ยขอนานๆเลือดผมเหลือน้อยกว่าเนี่ยเอ้ามาว่ะอือหือ ทำไมถึกจังเลยวะประเด็น ขอโอ้โหแต่เลือดผมเลือดผมยังไงครับเลือดผมจะหมดแล้ว เลือดผม เอาไว้สูสีสูสีตัวนี้ตัวนี้สูสีครับอือหืออือหือยังไงยังไง สูสีมาก โอ้โห อือหือเอาไว้เอาไว้แม่งมันก็ลงอารีนาเอาจริง เอาอีวานคารินยูริ น้องเตยอยู่ไหมล่ะน้องเตยยังอยู่ไหม รู้สึกติดป้ายติดป้ายรู้สึกเหมือนน้องเตยยังไม่อยู่นะครับ อยู่เปล่า เอาวิอืม อืมอืม อืม turn สิบเจ็ดดูเลข turn ข้างบน turn สิบเจ็ด เฮ้ย เฮ้ย เออ skill ล่าง skill ล่าง อือหือขอสักหน่อยก็ยังเราติด stun ครับ ขอเลือดขึ้นมาหน่อย เอาอือหือเอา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  ไม่ติดป้ายเลยวะโอ้โหป้ายหกดาวติดบ่อยอย่างเลยวะ เอาเอา โอ้ยนี่มัน ศึกแห่งศักดิ์ศรีอือหือ เลือดครับเลือด เฮ้ยโอ้ยโอ้ตายแล้วโอ้ อืมอืมยังไงยังไงครับอือ โอ้ย ถึงกับปวดหัวเลยคาริน คารินถึงกับปวดหัวเลย โอ้ตายแล้ว โอ้โหมันโคตรมันเอาจริงๆมันมาก โอ้มันมันมัน
Get the crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。